สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโค้ชโฟก็มีเนื้อหาดีๆอีกเช่นเคยนะคะจากคอร์สออนไลน์นะคะชื่อคอร์ส 17 ขั้นตอนสอนหาคู่สู่การทำธุรกิจต่างแดนนะคะซึ่งโค้ชโฟเนี่ยสอนเหมือนจับมือแชทเลยนะคะสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเรื่องของการทำธุรกิจตอนย้ายไปอยู่ต่างประเทศเลยนะคะก็วันนี้โค้ชโฟจะเอาเนื้อหานะคะในช่วงหนึ่งนะคะ ในบทเรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ 3 เกณฑ์คัดก่อนตัดสินใจเลือกเดทหนุ่มฝรั่งนะคะว่าถ้าเรานะคะเป็นคนที่แชทแล้วก็หาแฟนฝรั่งมานานนะคะออกเดทวนไปออกเดทซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะออกเดทวนไปแต่ก็ยังไม่เคยเจอหนุ่มฝรั่งที่ใช่ที่จริงใจสักทีนะคะเราอาจจะต้องนะคะลองมาพิจารณานะคะลองใช้3เกณฑ์นี้ในการคัดเลือกนะคะก่อนที่เราเนี่ยจะรับปากออกเดทกับหนุ่มฝรั่งนะคะโค้ชโฟคิดว่านะคะมันจะมีประโยชน์กับพวกเรานะคะคนที่ยังไม่มีโอกาสเข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์กับโค้ชโฟนะคะก็สามารถเรียนรู้จากคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ลองนำไปใช้ดูนะคะแล้วถ้าชอบยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ช่องของโค้ชโฟเอาไว้นะคะจะได้แบบไม่พลาดนะคะคลิปดีๆแล้วก็ความรู้ที่อยู่ในบทเรียนออนไลน์เลยนะคะโค้ชโฟนำมาฝากพวกเรานำมาแบ่งปันพวกเราเนาะสำหรับคนที่ยัง ไม่พร้อมนะคะคนที่ยังไม่มีโอกาสได้มาเรียนคอร์สออนไลน์ก็สามารถเรียนรู้ฟรีจากคลิปวิดีโอจากหน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะแล้วก็จากในช่อง YouTube นะคะโค้ชโฟจะมีเนื้อหาแบบนี้นะคะมาฝากพวกเราอยู่เรื่อยๆนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้โค้ชโฟด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ของโค้ชโฟนะคะบทที่ 7 นะ วันนี้เป็น EP ที่ 1 ค่ะ 8 วิธีคัมภีร์ออกเดทยังไงให้ฝรั่งขอเป็นแฟนนะ วันนี้นะคะเป็น EP เริ่มต้นน้ำจิ้มเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ในบทเรียนนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะจะรวมสรุปทั้งหมดเลยนะคะที่เป็นเทคนิคนะคะในการเตรียมตัวออกเดทเตรียมตัวออกเดทแรกให้ปังนะคะออกเดทยังไงนะคะให้หนุ่มฝรั่งขอเราเป็นแฟนให้ได้ในเดทแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะคะว่า EP นี้นะคะมีอะไรบ้างค่ะ เอาละค่ะสำหรับ EP ที่ 1 ในสไลด์นี้นะคะก็จะเป็น 3 เกณฑ์การตัดสินใจเมื่อหนุ่มฝรั่งขอออกเดทนะคะทุกคนอันนี้ก็คือว่าโค้ชโฟอยากจะให้ทุกคนนะคะคือมันเชื่อมต่อมาจากบทเรียนที่แล้วเนาะว่าคือการคุยการใช้คำถามทดสอบใจอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นเกณฑ์การตัดสินใจในการที่เราจะรับปากออกเดทนะคะเพื่อให้เดทแรกของเรานะคะมันมีความน่าประทับใจและมีความเป็นไปได้ที่เราจะได้พัฒนาความสัมพันธ์และสานสัมพันธ์แบบ long term relationship แบบคบกันแบบจริงจังว่างั้นเถอะนะคะเพราะฉะนั้นโค้ชโฟมี 3 เกณฑ์การตัดสินใจให้ทุกคนนะคะมาลองพิจารณาดูนะคะในการที่เราจะรับปากแล้วก็ตัดสินใจออกเดทกับหนุ่มฝรั่งสักคนหนึ่งนะคะโดยเฉพาะน้องๆมือใหม่นะที่ยังไม่เคยออกเดทเลยนะคะลองใช้ 3 เกณฑ์นี้ในการคัดเลือกดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าเอ้ยโค้ชโฟไม่ได้บอกว่าเฮ้ยถ้าใช้ 3 เกณฑ์นี้แล้วคือเดทแรกคุณจะได้แฟนฝรั่งเลยนะไม่ใช่นะเพียงแต่ว่ามันเป็นเกณฑ์การตัดสินใจเพื่อให้เราได้เลือกเดทหนุ่มฝรั่งคุณภาพนะคะมาดูว่ามีอะไรหนึ่งเลยนะคะก็คือว่า ให้เราเลือกออกเดทกับคนที่แบบบินมาเพื่อพบเราโดยตรง อันเนี้ยมันจะมีโอกาสมากเลยนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็ได้คบกันแบบจริงจังนะคะ มันจะต่างจากการที่ว่าเฮ้ยหนุ่มฝรั่งแบบคือมี plan มาเมืองไทยอยู่แล้ว แล้วก็แบบเอ้ยแชทมาเจอเราแล้วก็จะขอเจออะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันลักษณะแบบนั้นมันก็มีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ที่จะเป็นไปได้หมดแหละ แต่เพียงแต่ว่าถ้าหนุ่มฝรั่งเนี่ยคือแชทกับเราแล้วบินมาเพื่อพบเราโดยตรงเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสมากกว่านะ มากกว่า 50% เลยว่างั้นเถอะนะคะ อันนี้คือเกณฑ์ข้อที่ 1 เกณฑ์ข้อที่ 2 คือ หนุ่มฝรั่งคือให้เราไปรับที่สนามบิน อันเนี้ยคือมันสื่อได้แบบคือได้ชัดเจนเลยนะคะว่าหนุ่มฝรั่งคนนี้คือบินมาพบเพื่อพบเราคนเดียวโดยตรงนะคะ ถ้าเขาให้เราไปรับที่สนามบินน่ะมันเป็นอะไรที่ว่ามันสื่อได้ว่าคือเขามาเจอเราคนแรก เราจะได้เป็นคนแรกที่จะไปเจอเขา มันมีโอกาสมากกว่าที่เราจะสร้าง first impression แล้วก็สร้างความประทับใจในครั้งแรกตั้งแต่ที่อยู่ที่สนามบินเลย นะคะส่วนเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันนะคะเรียนรู้กันแบบลึกๆนะคะ การสร้างความประทับใจนะ เมื่อไปเจอที่สนามบินทำยังไงอะไรยังไงนะคะโค้ชโฟจะมีสอนต่อไปนะคะใน EP ต่อๆไป เพราะฉะนั้น 3 เกณฑ์ในการตัดสินใจ 1 เลยคือเลือกหนุ่มฝรั่งที่แบบบินมาพบเราโดยตรง 2 ให้เราไปเจอที่สนามบินนะคะ เพราะว่าการไปเจอที่สนามบินเนี่ยมันสื่อให้เห็นว่าแบบเอ้ยเขาอยากเจอเราเป็นคนแรก เราคือคนแรกที่ได้เจอเขาเมื่อเขาแบบบินมาเหยียบผืนดินเมืองไทยนะคะโดยเฉพาะฝรั่งที่แบบไม่เคยมาเมืองไทยเลยนะคะ อันนี้มันก็จะมีโอกาสมากๆเลยนะที่จะทำให้เดทของเราเนี่ยคือมีความเป็นไปได้มากๆนะคะ 3 คือมี plan วันนัดที่แน่นอนในกรณีที่ว่าแบบ ไม่ได้ไปรับเขาที่สนามบิน คือว่าเฮ้ยหนุ่มฝรั่งคนนี้แบบ เราอาจจะไม่สะดวกคือเราอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอะไรเงี้ยมาไม่ทันที่จะเจอเขาไปรับเขาที่สนามบินอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขามี plan ที่แน่นอนในการที่แบบคือจะมาเจอเรานะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะคือมีแผนการออกเดทคือมี plan ว่ามาเจอกันแล้วคือเขาจะเดทเราแบบคือเป็น long term date อะค่ะทุกคนเอาง่ายๆว่าเป็น long term date คือว่า นัดที่แน่นอนมี plan ที่แน่นอนว่าจะมาเดทเราจะมาเจอเรามาอยู่กับเราแบบว่า10 วันนะคะหรือว่า 1 อาทิตย์อะไรเงี้ยมี plan ที่แน่นอนนัดหมายที่แน่นอนในการที่จะแบบมาเดทเราจากอย่างจริงจังนะคะการเดทเนี่ยคือมันจะมีแบบคือมันจะมี 2 แบบคือแบบว่าแบบ long term date คือถ้าลักษณะถ้าผู้ชายที่แบบว่าแชทกับเราแล้ว ตรง 3 ข้อนี้นะคะ คือ มี plan ที่จะมาเจอเรา แล้วก็มาอยู่กับเราประมาณแบบเป็น long term date คือระยะยาวนะอาทิตย์ 2 อาทิตย์ แล้วก็ให้เราไปรับที่สนามบิน บินมาเจอเราโดยตรงนะคะ นั่นคือมาบินมาเจอเราโดยตรง นี่คือเรียกว่าเป็น long term date ที่มีโอกาสเป็นไปได้มากนะคะที่จะแบบว่าลงเอยแบบตกลงเป็นแฟนกัน อาจจะยังไม่ได้หมั้นไม่ได้คุยเรื่องแต่งเรื่องอะไร แต่ว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากที่เราจะได้เจอแบบว่าผู้ชายที่ใช่แล้วก็ขอคบเราขอเป็นแฟนแบบจริงจัง ซึ่งมันจะต่างจากแบบว่าคือแบบ short term date short term date หรือว่า coffee date อะไรเงี้ยแบบว่าเหมือนผู้ชายบินมาเมืองไทยแล้วก็แบบเออผมจะมาทำงานมาเนี่ยมานู่นมานั่นมานี่ แล้วก็ผมว่างวันเนี้ยแบบมาเจอกันไหม coffee date อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะต่างจากตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่อง short term date เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันใน EP ต่อไปนะคะ
นะคะสำหรับวันนี้โค้ชโฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ